ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะไปปั่นจักรยานและถ่ายบรรยากาศ ตามเส้นทางให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าเขาทำถนนใหม่ปัจจุบันเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วนะคะจากที่น้องแม่งเคยถ่ายตอนที่ขุดดินขุดอะไรนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยพัฒนาถนนหนทางเส้นทางเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งนะคะไม่ได้ปั่นจักรยานแต่ใส่หมวกจักรยานไปค่ะ แต่จะไปกับพี่แจ็คของเรานี่ค่ะ นี่คนปั่นก็อยู่ตรงนี้ค่ะกำลังเติมลมอยู่นะคะก็เดี๋ยวน้องแป้งนะคะมาดูค่ะวันนี้จะขับรถเองคนเดียวโดยที่แบบใจสายเลงก็ไม่อยู่ค่ะ <laughs> ใส่หมวก ไม่คือแบบเราต้องมีความกล้าหาญนะคะในวันที่เราต้องฝึกเอาตัวรอดอย่างนี้ไงทุกคนค่ะ ไปกับพี่แจ็ค นี่มันจะถนัดไหมคะเนี่ยใส่หมวก เหมือนเหมือนเรา ขับมอเตอร์ไซค์และใส่หมวกเนี่ยเนาะเราก็ขับ ขับรถเอ้ยไม่ใช่สิใช่ ขับรถยนต์ก็ใส่หมวกประมาณนั้นเลยเดี๋ยวก่อนกุญแจ นี่ค่ะ ไปคนเดียว ตึงตึง นี่ค่ะ ให้ข้าไปคนเดียวให้ข้าไปก่อนเหรอ อันดับแรกนะคะก็เอาเบรกมือลงตืดตืดนะคะนี่ค่ะจะเป็นเกียร์กระปุกอย่างนี้นะคะอันนี้เสื้อแบบเดี๋ยวจะไปเลี้ยงน้องหมูก็เผื่อมันหนาวนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนค่ะสตาร์ทก่อน คุณนายไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยน้ำมันมีแค่สามขีดล่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนอยากตั้งกล้องอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะ เออ ไม่เดี๋ยวถ้ากล้องมันอันนี้ล่ะ ตั้งไปอย่างเงี้ยแหละโอเค เดี๋ยวก่อนถอยก่อนนิดหนึ่งอุ้ย วิได้อยู่ผ่านผ่าน แล้วก็ใส่เกียร์ มา ลบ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  นี่คุณนายไปแล้วนะ ลักกี้กูไปขับรถก่อนนะแม่ไปละ ปู้ ลบลบใครห้ามมา ว้าย โอ้ยรถมา แล้ว กูไปขับรถ จะไปขับรถ <laughs> ใจใส่แดงไปไหนมาไม่รู้แอบเอาหมวกมัน จะไป ไปไหม
อีกะ
ไปถนนใหญ่
ไปเลย
เออหลบฉันเลย หลบเลย <laughs> ตอนนี้ใครจะนำใครไม่รู้ <laughs> ฮะ มีงานใช่ไหมฉันเอาหมวกเธอไปก่อนฉันจะไปถ่ายรูปเท่ๆมา
เอาขึ้นยังอะไรนั่น
เหรอ
เออ
ได้ได้ฉันไปก่อนแล้วนะ อุ้ยใส่เกียร์อะไรเนี่ย อืม โอเคได้อยู่ อู้ คนเดียวอ่ะทุกคน เออเกียร์อะไรก็ไม่รู้เลย ไม่ถ้าเขาเห็นน้องแป้งมันจะตลกไหมคะเนี่ยใส่หมวกด้วยเฮ้ยระวังกล้อง เดี๋ยวน้องแป้งขอออกก่อนได้ไหมอ่ะ เฮ้ย รถก็มา เดี๋ยวก่อน ใครเห็นน้องแป้งแล้วมันงงๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องแป้งเอาหมวกออกก่อน อ้าวจอดเลยใส่เกียร์ว่างก่อน ไม่มันมันมันกระแทกข้างหลังมันมันไม่ค่อยอันนี้ เกียร์ว่างเลย ว้าย ผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ เอากระจกขึ้นก่อน ใส่เกียร์อะไรเนี่ย ใส่เกียร์ห้าไปมันได้ไหม ดูคนปั่นจักรยานไปนู่นละเดี๋ยวให้ดู ใครจะแซงใคร มาสิ มาสิ นี่ใส่เกียร์ห้านะ เอ้ย ผ่านอยู่ เฮ้ยถือว่าผ่านเลยแหละเดี๋ยวน้องแป้งไปรอตรงสามแยกก่อน คือเอาเอาตรงๆเลยว่าน้องแป้งอะปั่นจักรยานไม่ค่อยไหวปั่นแป๊บเดียวมันเหนื่อยมากมันหอบ คือร่างกายเรามันมันไม่ ยังไงอะเราต้องออกออกบ่อยๆอะเวลาเริ่มต้นสตาร์ทอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆไปก่อนนะคะ เออ จักรยานจริงๆมีสองลำแต่อีกลำหนึ่งอ่ะยางแบนแล้วไม่รู้ว่าจะไปซ่อมตรงไหนวันนี้ก็เอาแค่ไปเอาไปแค่ลำเดียวก่อนนะคะคันเดียวนะจักรยานนะ เดี๋ยวก่อนให้ดูบรรยากาศสีหน้าลีลาการขับรถค่ะ ปั่นมาข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวออกเส้นนี้ไปก่อนให้ทุกคนดูบรรยากาศ อันนี้เป็นเส้นทางสู่ท่าขี้เหล็กแม่สายนะคะก็เริ่มมีปั๊มน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ก็อีกหนึ่งปั๊มแล้วนะคะ จะเป็นปั๊มใหญ่อีกหนึ่งแห่งค่ะ เดี๋ยวมันจะมี จุดแยก ที่ไปถนนใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งจะไปรอตรงสามแยกนู่นที่นี่มันจะมีโรงเรียนอยู่นะคะ วิขอปิดกล้องแป๊บหนึ่ง มาแล้วอ้าวแซงเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนสตาร์ทรถก่อน นู่นไปแล้วก็คือจุดตรงนี้มันจะมีสามแยกที่อ่ามันจะ เป็นด่านตัวเมืองด่านเข้าเมืองเชียงตุงเลยนะคะทุกคน โอเคเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก แล้วก็ แป๊บหนึ่ง สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องแป้งจะไปแล้วตั้งกล้องให้ทุกคนดูก่อน อือหือ นางแป้งขับรถมีคลัตช์เกียร์หนึ่งนะคะตึ๊ดเออไปค่ะ นี่ออกตัวเบาๆ เริ่มเป็นแล้วค่ะ โดยที่ไม่มีผู้กำกับข้างๆนะคะ เวลาเราจะใส่เกียร์แล้วก็เหยียบไปแล้วก็ใส่เกียร์อันนี้เป็นเกียร์สามแล้วนะคะ เรามาข้างหลังก็เป็นเกียร์สี่นะคะ เดี๋ยวก่อนแล้วก็ใส่ไปเกียร์ค่ะโอเคนี่ค่ะ ถ้ามันเริ่มสั่นก็ให้เหยียบ คลัตช์ลงไป โอเคได้อยู่ ตึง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 วิสบายนะ ว้าย ไม่ถ้าเกียร์ห้ามันไปช้ามากเลยขอใส่เกียร์สี่ได้ไหม อุ้ยนี่เป็นเกียร์สองนะคะ เออ อุ้ยถนนใหม่ถนนใหญ่เลยสักครู่หนึ่งเดี๋ยวน้องไปให้ดูบรรยากาศนะคะคนคนปั่นจักรยานไปนู่นแล้วค่ะ อันนี้กระจกมันจะต้องเป็นอันหมุนแบบนี้นะ อันนี้ค่ะบรรยากาศถนน ถนนเส้นหลักเหรอ ทางลัดอย่างเงี้ยเหรอคะเขาให้ขับเริ่มต้นแปดสิบกิโลนะคะถนนดีมากลาดยางแบบดีมากเลย ตั้งแต่ขับมายังไม่ดับนะเนี่ย ว่าไง <laughs> เก่งไหมคนหนึ่งฝึกขับรถนะ ว่าไงว่าไง
มาไงชิวๆ
หอบหรือยัง
สบายสบายถนนดีมาก
รถรถยังไม่ดับเลย <laughs> ว้าย เอาไปไหนแล้ว ตอนนี้น้องแป้งเหยียบก็ประมาณยี่สิบได้อยู่สิบแปดเออสิบแปดนะคะ นี่เกียร์อะไรเนี่ย ขับช้าๆมาถนนดีว่า เออ ความรู้สึกที่จะบอกตอนนี้ก็คือการขับรถที่มีคลัตช์เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะคะ ทำไมน้องแป้งถึงหัดฝึกไว้ใช่ไหมคะ เอ่อบางครั้งที่แบบเออฉุกเฉินมาเราก็ต้องเป็นนะคะก่อนหน้านี้น้องแป้งเคยแบบตอนที่ขุดหนองนาใช่ไหมคะและรถพี่เขาอ่ะมันเป็นคลัตช์แล้วพี่อีกคนหนึ่งก็คือแบบไม่ค่อยถนัดแล้วก็มันลื่นตรงที่ตรงช่วงนั้นมันเป็น หน้าฝนก็ไม่ใช่นะคะมันแฉะๆมันลื่นด้วยแหละก็คือไม่รู้อ่ะใครทุกคนก็คือแบบขับไม่ได้แต่ว่าต้องเอารถคันนั้นออกมันยุ่งมากเลย จนกว่าจะต้องรอให้คนที่ขับเป็นเมาออกอ่ะ <laughs> เออการที่เราฝึกไว้ก็มันก็ไม่ได้ผิดนะคะหลายคนก็บอกน้องแป้งว่า เออน้องแป้งขับรถออโต้เถอะค่ะ รถแบบนี้เราไปใส่เกียร์ออโต้ก็ได้อยู่นะคะเออแต่มันก็ต้องเพิ่มงบไปอีกนะคะ เอ้าคนปั่นจักรยานยังไม่มาเลย อันนี้ก็เป็นการมาขับรถเล่นในช่วงเวลายามเย็นในช่วงเวลาตอนนี้สามโมงครึ่งแต่ว่าต้องใส่เสื้อหนาอยู่นะคะเออเพราะว่าอากาศมันยังเย็นๆวันนี้ทั้งวันเลยนะคะ อือหือ เดี๋ยวเราจะขับลงไปที่หนองนาค่ะเอ้ารถคันนี้ทำไมเปิดไฟฉุกเฉินไว้เนี่ย นี่ค่ะให้ดูบรรยากาศ ตึง เดี๋ยวแค่ขับช้าๆเดี๋ยวน้องแป้งให้ดูในตอนที่เอ่อวิวสวยๆดีกว่านะคะ วันนี้พามาดูเส้นทางใหม่ค่ะที่ใช้ รถใหญ่วิ่งเส้นนี้นะคะ รถสิบสองล้ออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาจะไม่ให้เข้าเมืองนะคะรถสิบสองล้อหรือว่าอะไรเงี้ย อ้าวมันไม่ไปแล้วอ่ะทำไม ว้ายรถดับ อุ้ย sorry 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 รถมาข้างหลังด้วย รถดับแล้วหนึ่งที อันนี้เกียร์สามใส่เกียร์สองไปก่อน ว้ายใส่เกียร์หนึ่งดีกว่ามันไม่ไป อ้าวรถไม่ไป รถไม่ไป ใส่เกียร์หนึ่งแล้วว้ายดับมาแล้ว เอาแซงเลย อะไรอ่ะอุ้ยดับอีกแล้วช่วยหน่อย ว้าย อืมเป็นอะไรอ่ะสักครู่หนึ่งตั้งสติก่อน อ่ะ ว้าย ดอกไม้ขับรถติดถนน ใช้เวลาไปประมาณเกือบห้านาทีกว่าจะสตาร์ทรถออกมาได้แต่ไม่ได้กดถ่ายเลย คนปั่นจักรยานต้องวนมา มันรถไม่มาบอกให้มาก็ทำไม ดึงจักรยานดึงยศแหละดึงรถแหละ โอ้ยรถมันจะดับนี่ไงว้าย เออเด่นดับอีกแล้ว sorry sorry รถมาข้างหลัง ไม่ดีที่มันไม่มีรถมาไง ติดเลย ไม่ใช้เวลาเมื่อกี้ไปประมาณเกือบห้านาทีกว่าจะเอารถออกมาจากถนนเมื่อกี้ได้ ปล่อยปล่อยอันนี้มันแบบไวเกินไปอะ สตาร์ทประมาณห้ารอบหกรอบอะ แล้วมันก็ถอยถอยถอยหลังทั้งๆที่ใส่เกียร์หนึ่งแล้วมันก็ถอยถอย มันไม่ไปใส่เกียร์หนึ่งแล้วมันไม่ไป
ใส่เกียร์ใหญ่หรอเกียร์หนึ่งหรอ
ใส่เกียร์หนึ่งแล้วมันไม่ไปแล้วมันก็ถอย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 หลังอยู่นั่นแหละสตาร์ทประมาณหกรอบอะ เดี๋ยวก่อนต้องไปจะถอยหลังไปอยู่ข้างๆก่อนอย่ามาข้างหลังเด้อ
แค่หรอ
ฮะ
อย่าไฟแห้งมาปล่อยข้างหรอพูดลงหรอ อย่าไฟแห้งหรออย่าไฟขึ้นหรอ อย่าไฟหรอ
ว้าย
นั่นน่ะ
ฮะ
อย่าไฟแห้งมาปล่อยข้างหรอ
จะไฟแห้งแล้วก็ไปค่ะว้ายไม่ได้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 
ไฟซื่อๆ
โอเคถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ชุดกับขี่รถลอยอ่ะกับขี่พ่นลอยกับไม่รู้หรอ
อันนั้นมันเป็นดอยเหรอไม่รู้เลย เฮ้ย เฮ้ยหลบข้างๆแล้ว หายใจไปก่อน เฮ้ย ไม่ก็ทำไมมันถึงถอยหลังเมื่อกี้ถอยหลังไม่ใช่ทำไมมันถึงจอดเพราะว่ามันเป็นเนินไม่รู้เลยแต่ถ้าเราดูสายตาเปล่าอ่ะมันเป็นอันนี้ แป๊บนึงก่อน เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลย โอ้ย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  โอเคได้ละทีนี้ ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ไปเลยไหม
เจ๊กี้เนื้อกี้สามเลยนะ
เอ้าหันไปฝั่งนู้นสุดๆแล้วนะ มันไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ
กี้สามเลยรู้ใส่กี้สามเลยกี่รู้ก็ตั้งนานรอ
เฮ้อ
ตั้งค้างก็อีกขึ้นรอ
มันไปสุดๆไปแล้วนี่ไงเห็นไหม
สุดแล้วขึ้นขึ้นซื้อๆกันน่ะ อย่าไฟงอกโกนนั่นนะรู้อย่าเพ่งแห้งหรอไฟนะ
มันเลยเหยียบไฟเถอะ
อืมเรียกกันไปรอ
โอ้ยนี่เลยเหรอ ว้าย มันต้องเก็บเหรอ รถรถจะแซงรถจะแซง อ๋อที่นี่มันเป็นเนิน อือหือ ผ่าน อ๋อที่นี่มันเป็นเนินมันก็เลยทำไมถึงไม่ขึ้น ได้ละสบายสบายทีนี้ให้ดูบรรยากาศดีกว่า โอ้โหที่นี่มันจะเป็นสะพานแล้วนี่ไงว้าว วิวสวยเริ่มวิววิวเริ่มสวยแล้วเดี๋ยวไปนู่นก่อนนะ ว้าวนี่เกียร์สามแน่เลย ว้าสเกียร์สี่ไหมโอเคยังใส่ไม่ได้ไปก่อน เดี๋ยวไปรอนู่นดีกว่าจักรยานนี่ โอ้ย โอเคเกียร์สี่ขับง่ายนิดหน่อย เกียร์ใหญ่นี่ฟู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 เกิน มาแล้วคนปั่นจักรยานมานู่นละ โอ้ยสบายจังเลย ขับรถที่แบบว่าไม่มีรถวิ่งมา อ๋อที่นี่มันจะเป็นถนนขึ้นไปพระธาตุตินกานั่นเหรอ ธาตุตินกาตอย่าเจ้า อือหือ เราให้รถเขาแซงเราละเราเปิดไฟให้ว้าว ถ้าเป็นรถที่วิ่งตองจีนะเขาจะไม่เข้าเมืองแล้วเขาจะแบบวิ่งตรงนี้แล้วก็ไปออกตรงตรงด่านทันทีเลยไม่ต้องเข้าเมืองแล้วค่ะ ใส่เกียร์อะไรดีทีนี้ เดี๋ยวรอคนปั่นจักรยานก่อน โอเคใส่เกียร์ว่างแล้วก็เบรกมือ โอเคจอดตรงนี้ได้ เครื่องไม่ดับโอ้ยดีใจจังเลย มาหรือยังเนี่ยยังไม่มา เดี๋ยวน้องแป้งนะคะก็จะขับรถใหญ่นี้แล้วก็ทะลุไปที่โคกหนองนาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงน้องหมูกันในช่วงเวลาตอนเย็นสี่โมงนะคะ เจอกันค่ะเดี๋ยวก็เอาจักรยานใส่ข้างในรถนี้มา <laughs> รอดูกันแล้วกันนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะ วันนี้ขอถ่ายคลิปบรรยากาศตามถนนใหญ่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหน้าน้องแป้งจะไปถ่ายแนววิถีชีวิต ผสมผสานลงไปด้วยนะคะแล้วก็คลิปในแนวซีรีส์ของน้องแป้งเนี่ยก็จะมีปนกันไปนิดนึงนะคะทุกคน หนึ่งก็คือไลฟ์สไตล์สองก็คือการใช้ชีวิตสามก็คือไปถ่ายตามชนบทสี่ก็คือไปถ่ายที่มันเป็น ความเป็นอยู่ของคนชาวไทยขืนในเชียงตุงเรานะคะแล้วก็มีหลายมุมมองเลยนะคะแล้วก็ช่วงที่น้องแป้งถ่ายรีวิวน้องแป้งก็อาจจะมาเอามาลงให้ทุกคนได้รับชมอีกหนึ่งมุมมองนะคะแล้วก็น้องแป้งจะเอาแบบบรรยากาศน้องแป้งรับลูกทัวร์ด้วยนะคะซึ่งล่าสุดน้องแป้งก็ได้ทำได้จัด ทัวร์ทริปเที่ยวเชียงตุงพร้อมกับน้องแป้งไปด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนถามเข้ามากันเยอะมากนะคะว่าอยากจะมาเที่ยวเชียงตุงพร้อมน้องแป้งนะคะน้องแป้งก็ได้เปิดโอกาสจุดตรงนั้นแล้วนะคะว้ายคนปั่นจักรยานแซงเราไปแล้วค่ะ โอเคก็เดี๋ยวน้องแป้งไปถ่ายโคกหนองนาก่อนเลยนะคะวันนี้นะคะโอเคก็มีโคกหนองนาด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็เอาง่ายๆสไตล์ไลฟ์สไตล์ของน้องแป้งไปก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ แล้วก็เอาเบรกมือลงใส่ เกียร์หนึ่งไปค่ะ ว้า <laughs> ยังไม่ทันออกตัวเลย <laughs> แล้วก็เกียร์ว่างค่ะ สตาร์ทค่ะ แล้วก็อ่ะเกียร์หนึ่งไป แต่อยู่ โอเคออกตัวแล้ว เอาไม่เห็นหน้านางแปงเลย ว้าวพอคนปั่นจักรยานแล้วลงลงดอยแล้วไปไวนู่นเลย แล้วก็เกียร์สี่ค่ะ เกียร์สี่ขับสบายสบาย ถนนดีมาก ดู ปั่นจักรยานไปนู่นละ อันนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นภูเขานะคะทุกคนเพราะมันอยู่แค่หลังบ้านน้องแป้งน้องแป้งมาถ่ายก่อนช่วงที่เขาทำอยู่นะคะ ว้าวก็มีคนปั่นจักรยานอยู่นะนี่ไง เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีรถวิ่งไงเขาก็เลยมาปั่นจักรยานกัน ว้าวเหยียบประมาณห้าสิบได้อยู่ มาแล้ว วิวสวยมากเลย มาแล้ว <laughs> วิไหนอ่ะเส้นทางที่มันจะเป็น หลังบ้านน้องแป้งอ่ะยังไม่ถึงหรือเปล่าถึงหรือยัง ที่มันไปที่โคกเออที่มันไปโคกหนองนาไหนไหนไหนนี่แน่เลย ตรงนี้นะที่ไปโคกหนองนา จะเป็นจุดตรงนี้ที่ไปโคกหนองนาโอ้โอ้โอ้ sorry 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 มีรถมา ที่นี่แหละจะไปทะลุถึงโคกหนองนาของเรา ที่นี่โคกหนองนา ไปก่อนเหรอ เดี๋ยวที่นี่มาขับนะขับไม่เป็น <laughs> ดูดิ แซงไปอีกละไปก่อน อ่าเกียร์ว่างก่อนแล้วก็สตาร์ทค่ะ ว้าววิวสวยอ่ะทุกคนนี่ไง ข้องหนองนาน้องแป้งอยู่นู่นเห็นไหมคะบ้านสีเหลืองๆนู่นอ่ะ ว้ายไปไหนเนี่ย ว้ายว้ายไม่เห็นเลย นู่น ที่เป็นประตูสีเหลืองๆนะคะ ว้ายไปไหนเนี่ยไปอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อันนี้แหละค่ะเห็นวิวพวกหนองนานะคะยังไม่ได้สี่โมงถ้าสี่โมงเย็นเราก็จะมาเลี้ยงน้องหมูค่ะ ว้ายใส่เกียร์อะไรคะเนี่ย เอ้า เกียร์อะไรคะเนี่ยเกียร์อะไรคะเนี่ย อ่าเกียร์สามไป เมื่อกี้ใส่เกียร์สอง อ่าเกียร์สี่ไป โอ้โห วิวดีมากมีคนปั่นจักรยานด้วย ไปถึงเจียงพองเลยไป ไปถึงเจียงพอง เจียงพอง แซงละ ที่นี่มันจะมีพระธาตุหมาเออเขาเรียกว่าพระธาตุหมาแหงนหรือว่าพระธาตุพระธาตุหมาแหงนนะอืม เขาจะเรียกว่าลาดตะมอด ภาษาพม่าเรียกว่าลาดตะมอดเจ้าที่นี่ค่ะน้องแป้งเคยเดินขึ้นไป ตอนเรียนอ่ะโอ้โหสูงมาก และที่นี่ชาวเมียนมาก็จะนับถือเป็นพิเศษเลยนะคะพวกเขาก็จะแบบช่วงที่มีงานเทศกาลอะไรเงี้ยเขาก็จะมาสมมาบนดอยนี้กันนะคะมาทำพิธี สวดมนต์ต่างๆนะคะ ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีค่ายทหารเยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะถนนใหญ่ คือเริ่มต้นเมื่อกี้ที่น้องแป้งสตาร์ทออกมาเนี่ยมันไปเริ่มต้นเข้าด่านแรกเมืองเชียงตุงนะคะถ้าหากว่ามาเส้นนี้ก็ออกออกด่านเส้นทางสู่ตองจีเลยนะคะ อ่านางแป้งก็ขับนิ่งอยู่นะเนี่ย แต่บางทีจะงงๆช่วงเวลาใส่เกียร์แค่นั้นแหละ สนุกสนุก อากาศดีอ่ะ อยากให้ถนนในตัวเมืองก็เป็นแบบนี้มันจะดีมากเลยนะ <laughs> ถนนอันนี้เหมือนถนนเมืองไทยอ่ะ <laughs> รู้สึกว่ายางมันเรียบแล้วอ่ะมันขับแบบสบายเลยนี่ค่ะ เนี่ย